อยู่ข้างใน เปิดเร็ว
โอ้ นี่ผ่านมาทางนี้ครับ ใครเหรอ เขาตีอะไร มะเขือ มะเขือ มะเขือกำลังลองสาวอยู่ เปากำลังนอนหลับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างนอกเนาะ
โอ้เตะ เฮ้ยยาว
นายจับเตีย
ตียังไง
ฮะ นายจับเตีย
ยังไม่ตื่นเลย
เอาไว้อะ นายจับเตียวหน่อยนะ
อยู่ข้างใน เปิดเร็ว นู่
จับเตียวหน่อยนะ
ไม่รู้เลย
ฮะ
ฮะ
จับเตียวหน่อยนะ
นุกน้อง
ถุย ไม่เยี่ยมโกรธ
เข้าน้ำอยู่ ใช่แต่รถ
ถึงโวยวายเลย เจ้าของบ้านอยู่ไอ้เฮาเมื่อ
ฮะ
เฮาเมื่อเลย ปึ๊ดเฮาปึ๊ด
ปึ๊ด
เขาทำอะไร เจ้าของบ้านโอ้โห ไร ทดลองปั๊มลมดู สวัสดีครับ โอ้
ระลังไหม ไม่เอา
โอ้ หนึ่งในใจคุณ
ใจคุณ
โอ้ขอบคุณครับ ไม่เย็นเลย
ฮะ
ไม่เย็น
ตอนนี้เพิ่ง
สิบโมง
ไม่เย็นเออเงียบเลย
อันนี้อันนี้เราจะ ทำวงเหรอ
ทำวงครับ
เดี๋ยว วงอะไรนี่ ไม่มีไม้อ่ะโอ้ดิ ไม่มีไม้ ฮะ
ตามโซ่เลย ไม่มือพี่
เขาตียังไง เขาตียังไงตีไม่เป็นเลย
นี่
จริง อ๋อก็มานี่ไง ตีไม่ได้ ถ้าตีมือข้างนี้กาบิลไปไม่ได้ ไปหากลองมาจากไหน
จริงๆเนาะจะทุ่มที่บ้านเลย
ซื้อเขาเหรอ
ซื้อร้านร้านเป็นร้านเขาทำ
มีพี่ชุดแต่นั่น
เอ้าแล้วแล้วทำไมต้องซื้ออะ
นะ
ที่จ้องบ้าน
เอาแล้วอันเก่านั่นเหรอ
มันเก่าขายไปแล้ว
แล้วแล้วเมื่อไหร่เราจะรวมพล วงดนตรีมาเนี่ย
เดี๋ยว
ว่างว่างเลย
เออฮัสมีใครมีเซม อาเซมลุงเจียง
ดำ
นี่เบรกกีตาร์เดี๋ยวตัวเดียวเลือกคีย์บอร์ด
เออ
นี่นารอง
นี่นักร้องเออเอาเลย
เมื่อแต่ใจระปวดเลย
เดนเซอร์ด้วยเอาแดนเซอร์มาเลย
ซื้อบางยัวนะ
เออปั๊มลงมันทำงานตลอดบ่
นี่
ไม่ได้ขึ้นไปดูรอยรั่ว
นู่
ลมมันหมด
ฮะ
ลมมันหมดหรือเปล่า
มันน่าจะ
หมดโอ้ยทำไงหรอ
สายมันน่าจะมีรอยรั่ว แต่อันอันปั๊มนี่เงียบกว่าเดิมนะ
สวยงามเลยอะ เอาสรุปไม่เอาออกเหรอ
ฮะ
ไม่เอาออกเหรอ
ไว้นี่แหละ
เป็นที่ระทึก
เป็นที่ระทึก
มีตราหกโลต้อง
ฮะ
มีตราหกโล
เอาเลยไฟแต่ง ใช่ไฟแต่ง
ในรถเก๋งก็ได้
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ซื้อของที่แพงที่สุดในประเทศไทย
เยอะ
เฮ้ย
เรารวยแล้ว
เรารวยไง
เฉพาะเฉพาะตานี้ก็หมด
แข็งอยู่
เดี๋ยวจะได้ช้างมาใส่นะฮะ
ช้าง
นี่กีตาร์โยโอช้างช้าง
เออน่าช้าง
อะไร ช้างไหน
อยู่มิชลินต้องเอาต้นไรมาใส่ไหม
ช้างนะ
ช้างสุรินทร์
ช้างอยู่ใน
เมื่อวานไปแล้วอยู่จะจับใส่
ช้างอยู่ในหมู่บ้านช้างอะเต็มเลย
ก็นุ่งให้กินมันยำอยู่
เออไม่เอามา
โอ้กินตู้อยู่
นิยมมันเจือนเตรเลย
มันเป็นช้างหน่อย
อ๋อไม่ใช่ช้างนั้น
ช้างไอ้ใส่รถสิบล้อนะ
อ๋อช้างใส่รถสิบล้อ เอามันทำงานตลอดเลยมันต ตลอดเลย
โอ้ยมือก็ตร แล้วไว้เลย
เอาแล้วไม่ปิดสวิตช์ไฟไว้อ่ะ
ไม่ได้ปิด
โน
เคยจ้า
ไม่ไม่มันก็นานๆทีหนึ่ง
เดี๋ยวไฟหมด
หน่อยบะนี่
ไฟหมดรุยเยอะ
รุ่นต้องเอาทีรุ่นแต่เองเด้อ
วันนี้ไม่ได้ออกงาน
วันนี้ว่าครับ
ว่าง
สองวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
นี่หน่อย
ตุ๊กไก่แก้วอะไรกันเนี่ยที่น้องตุ๊ก
โต้ย
ดูไก่แก้ว
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
หมอลำดิ
เมื่อคืนได้ไปดูบิ๊กสุรินทร์ไหม
มันคือเอางาน
ตาเออตาลิเตลเอง
ออกงานอยู่ไหน
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อแต่รีบไป
เออกินมือแดนเซอร์แล้ว
ดูทำไมแดนเซอร์
แล้ววันนี้ไปด้วยนี่
ไปไหน
งานไอ้กาชาติ
ที่ไหน
ก็สร้างนั่นเนาะ
วันนี้ใครมา
ไม่มันมือตาราง
โน่ แล้วทำไมไม่ดูตาราง
นี่มะเขือ
มะเขือไป นั่นก็ทำอะไร
พี่มาจากไหนด้วยครับ
ฮะ
มาจาก
กินมือจอยถ่ายใครจะรู้รักคุณคุณดิ
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ใช่ ไปทดลองขับ อีซูซุ สองจุดสอง
ตัวใหม่
ที่สนามช้าง
ตัวใหม่
ใช่ตัวใหม่
นี่นะ วันนี้นี่
เมื่อวาน
อ๋อ
จุดสอง
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ใครจะตรงยังไงหมดเงี้ยตัวฟองเลย
เอาเนาะนี่นอนอยู่บุรีรัมย์
ใช่
นอนกับใคร
นอนเอ๊ะ
เก่ายังไม่จบเลย
ยังยังยัง
อย่าพูดอี
เดี๋ยวผมเอาจอบเอาเสียมไปขุดก่อน
นอนกับอังเปา อู้
แล้วอังเกมไม่มา
อังเก็บไม่ได้มา
สวัสดี
ในปั๊มลมตัวเก่าเองอยู่ไหน
ปั๊มลมไหน อ๋อปั๊มเก่าก็ส่งให้เขาเลย
เออว่ะลืม อ๋ออันนี้ถอดนี่ออก
หน่อยมีแต่ชงจะดู
เอาทำไมมันไม่ตัดสักทีอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
มีตอนเรียปนาฬิกา
อู้
เฮ้ย
เกือบแล้ว
สวัสดี
รู้แต่อันนี้เงียบนะ
เงียบ
ถ้าอันอันนั้นอ่ะ
นี่ทางปัญญา